สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Kimmy Daily Beauty ค่ะ วันนี้ก็เป็น Makeup Tutorial นะคะกับ Makeup Look นี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะคะ ยังไงถูกอกถูกใจได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้คิมด้วยนะคะ ก็ ไม่ยากค่ะ สามารถแต่งได้หลาย ๆ โอกาสด้วยนะคะ ก็เป็นลุค ที่ดู glam ดู หรูหราตามแบบตามสไตล์การแต่งหน้าของคิมเนาะเพื่อนๆก็ลองนำเทคนิควิธีการต่างๆเนี่ยไปปรับใช้กับข้าวของที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องหาซื้อทุกอย่างเหมือนคิมไม่ต้องเป็นมียี่ห้อเดียวกับคิมไม่ต้องมีสีเดียวกับคิมก็ได้นะคะ ก็ลองใช้กับข้าวของที่ตัวเองมีอยู่นั่นแหละเนาะก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ตัวนี้เป็นRoyal Bee Venom นะคะ ซึ่งอันนี้คิมต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าไม่ได้มีการสปอนเซอร์ ไม่ได้มีการจ้าง ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่ทางบริษัท Bienestar เนี่ยส่งครีมตัวนี้มาให้คิมลองนะคะ ซึ่งคิมก็ลองใช้ได้ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วแหละ แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็โดยส่วนตัวเนี่ยคิมรู้สึก ได้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องความกระชับความแน่นขึ้นของผิวนะคะส่วนใครที่ถ้าหวังเรื่องความขาวใสเจิดจ้าอะไรพวกนั้นน่ะคือมองข้ามไปได้เลย มันอาจจะทำให้ดูกระจ่างใสขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากผิวเราสุขภาพดีขึ้น มันก็อาจจะมีความ ดูสดใสกระจ่างใสขึ้น แต่แบบไม่ได้โอ้โหขาว เป็นเหมือนเอาไฮเตอร์ล้างหน้าอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ID Line หรืออะไรข้อมูลที่จะสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ เดี๋ยวคิมจะใส่ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเช็คได้นะคะ ส่วนทาง Bienestar นะคะ ถ้าจะ ใจดีส่งมาให้ลองอีกสักกระปุกก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแต่งหน้าลุคนี้ทำได้ยังไงนะคะ โดยก่อนที่จะแต่งหน้านะคะคิมก็จะลงมอยเจอไรเซอร์เพื่อเป็นการบำรุงเตรียมผิวก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ก็วันนี้ใช้เป็นของ Royal Bee นะคะ Venom Face Moisturizer นะคะ ซึ่งทางบริษัท Bienestar เนี่ยซึ่งเป็นผู้นำเข้าครีมตัวเนี้ยส่งมาให้คิมได้ลองใช้ ซึ่งไม่ได้มีการสปอนเซอร์หรือว่าจ้างให้ทำวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือตัวคิมเองเนี่ยใช้มาประมาณ 2 สัปดาห์อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้สึกชื่นชอบก็เลยเอามาพูดในวิดีโอนี้นะคะ คิมก็ทาปกติเช้าเย็นทั่วใบหน้าค่ะ ต่อไป Face Primer นะคะ วันนี้ใช้เป็นของ Maybelline Instant Pore Eraser นะคะ ก็ใช้นิดเดียวนะคะ เน้นบริเวณกึ่งกลางใบหน้าบริเวณที่มีปัญหาเรื่อง รูขุมขนแล้วก็ความมันค่ะ Foundation วันนี้นะคะใช้ MAC Face and Body นะคะ เบอร์ที่คิมใช้คือ N ไม่ใช่ NC สิ C4 นะคะ สีก็จะประมาณ NC 35 นะคะ กับแปรง Flat Top Kabuki ของ Sigma นะคะ F80 มาลงทั่วใบหน้านะคะ Primer ตาวันนี้นะคะใช้เป็นของ Rock Behind the Scenes Eye Primer นะคะ ซึ่งแถมมากับ Eyeshadow Palette ที่คิมซื้อนะคะ Rock Pro 2 ซึ่งเป็น Primer ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ให้มาแบบแถมมาแบบหลอดใหญ่เลยอะ ใช้ได้นาน ใช้แป้งผสมรองพื้นของ 12 Plus Colorista นะคะ มาเซต Eye Primer นะคะ เพื่อให้เรา เกลี่ยสี Eyeshadow ได้เนียนขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับคิมจะใช้แปรง Blending Fufu นะคะ กับสีน้ำตาลอ่อนที่สุดใน Palette Too Faced Chocolate Bar Palette นะคะ มาลงเป็น Transition บริเวณเหนือรอยพับเปลือกตานะคะ แล้วก็เกลี่ยด้วยน้ำหนักเบามือ เพื่อให้ สีมันกระจายตัวแล้วก็มีความเนียนนะคะ ลงเป็นพื้นไว้ก่อนเพื่อเวลาที่เราแต่งต่อไปเนี่ย เราจะสามารถเกลี่ยสีต่อไปได้เนียนขึ้นดูกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วใช้แปรง blending ที่หน้าตาเล็กลงมาอีกนิดนึงจากเมื่อสักครู่นะคะ กับสีน้ำตาลกลางๆนะคะ ใน palette เดียวกันนะคะ มาเน้นบริเวณรอยพับเปลือกตานะคะ โดยจะไม่ blend กว้างออกไปเท่ากับสีแรกที่เราลงนะคะ อันนี้ก็คือจะ เจาะจงเน้นอยู่บริเวณรอยพับเปลือกตานะคะ ใช้การเกลี่ย ลักษณะ ปัดแปรงไปซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ เพื่อให้ได้ความเนียนแล้วก็กลมกลืนของสีทุกสีเข้ากันได้ดีอะค่ะ เราใช้เป็น pencil brush แบบนี้นะคะ กับสีเป็นสีเบอร์รี่อะค่ะ สี ม่วงอมน้ำตาลอมแดงอะไรสักอย่างอะค่ะ สีออกแบบ ลักษณะเป็นเบอร์รี่เป็นองุ่นแดงอะไรเงี้ย ออกแนวๆนั้นนะคะ มาลงเน้นบริเวณ สามเหลี่ยมหางตาเป็นตรง V shape แบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะ ก็ เน้นโฟกัสให้อยู่บริเวณหางตานะคะ โดยยังไม่เกลี่ยออกไปกว้างนะคะ ใช้แปรง blending ที่เราใช้ คัด เบ้านะคะ โดยไม่แตะสีเพิ่ม มาเกลี่ยขอบของสีเบอร์รี่ที่เราลงไป บริเวณ หางตาค่ะ สีเบอร์รี่ ก็คือตั้งชื่อให้นางไปเลยนะว่าสีเบอร์รี่เนาะ ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะ ก็เกลี่ย เน้นเกลี่ยให้เนียนให้ทุกอย่างมันดูกลมกลืนกันนะคะ โดยจะไม่เกลี่ยมา ใกล้กับหัวตามากนะคะ จะเกลี่ยเน้นให้อยู่มาถึงแค่บริเวณกึ่งกลางตาแบบนี้นะคะ เน้นให้เป็นลักษณะ V shape เฉียงออกไป บริเวณหางตาตรงนี้ค่ะ แล้วใช้ Pearl Highlight Eyeshadow Stick นะคะของ Intuit นะคะ เป็น Eyeshadow เนื้อครีมรูปแบบแท่งสี ขาวมุกมี glitter ผสมแบบนี้นะคะ มาลงบริเวณชั้นตาที่ ยังว่างอยู่อะค่ะ เบาๆ แล้วก็ใช้นิ้วมือเกลี่ยนะคะ เพราะว่าวันนี้ต้องการให้บริเวณชั้นตาเนี่ยมัน ดู bright ดูสว่าง จากนั้นใช้แปรงแบนๆเล็กๆนะคะ กับสีแชมเปญนะคะ เป็นสีประกาย shimmer นะคะ ใน palette Too Faced Chocolate Bar เหมือนกันนะคะ มาลงทับ Eyeshadow Stick ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นะคะ โดยโฟกัสให้อยู่บริเวณแค่ชั้นตานะคะ แล้วก็เกลี่ยไปให้กลมกลืน กับสีเบอร์รี่ที่เราลงไว้บริเวณหางตาเนาะ เสร็จแล้วก็ใช้แปรง blending อันเดิมเนี่ยค่ะ มาเกลี่ยขอบโดยไม่ลงสีเพิ่มนะคะ มาเกลี่ยขอบของ เจ้าสีแชมเปญที่เราลงไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้มันมีความกลมกลืนแล้วก็ละมุนมากยิ่งขึ้น พูดกันบ่อยๆนะคะ เรื่องเกลี่ยเรื่อง blend เนี่ยสำคัญมากๆเลย ไม่ว่าจะแต่งหน้าอ่อนหน้าเข้มนะ การเกลี่ยการ blend เนี่ยมันทำให้ look ของเราดูออกมาดู professional มากขึ้นดูเป็นแบบว่าอุ๊ยดูมีช่างมืออาชีพมาแต่งให้อะไรเงี้ยนะ กับบริเวณหางตาที่เราอาจจะลงสีแชมเปญแบบว่าไกลเกินไปหน่อยนะคะ เราก็ใช้แปรงอันเดิมเนี่ยค่ะ มาแตะสีเบอร์รี่เหมือนเดิม แล้วก็มาเกลี่ย นิดหน่อย บริเวณหางตานะคะ อายไลเนอร์วันนี้นะคะก็จะใช้เป็น Liquid Eyeliner ของ Intuit นะคะ เป็น Liquid Eyeliner เนื้อ matte นะคะ ช่วงนี้ก็กลับมาชื่นชอบ Eyeliner แบบจิ้มจุ่มนะคะ เพราะว่าคิมมีความรู้สึกมันถนัดมือมากกว่า มาสร้าง wing eyeliner นะคะ ที่จะแต่งตาต่อให้เสร็จนะคะ คิมก็จะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาก่อนนะคะ เหมือนทุกๆครั้งที่คิมทำวันนี้ใช้ MAC Pro Longwear Concealer นะคะ โดยจะลงด้วยแปรงก่อนนะคะ เน้นบริเวณใต้ตานะคะ เป็นการปกปิดรอยหมองคล้ำแล้วก็ไฮไลท์ไปในตัวเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยด้วย Beauty Blender ชุบน้ำนะคะ เสร็จแล้วเสร็จใต้ตาด้วยแป้งฝุ่นของ Ben Nye นะคะ Neutral Set นะคะ กับแปรง Contour Brush ของ Real Technique นะคะ เสร็จแค่เฉพาะบริเวณที่เราลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ ใต้ตานะคะคิมใช้ดินสออายไลเนอร์สีน้ำตาลของ Intuit นะคะมาลง บริเวณหางตานะคะมาจนถึงประมาณกึ่งกลาง ดวงตานะคะเน้นบริเวณขอบโคนขนตาแบบนี้นะคะ ใช้แปรง Accent Brush ของ Real Technique นะคะเล็กๆแบบนี้นะคะมาเกลี่ยขอบดินสออายไลเนอร์ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นเส้นแข็งทื่อนะคะแล้วก็มันให้มันดู smoky นะคะกลมกลืนกับ ตาด้านบนที่เราแต่งไว้ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงพุ่มเล็กๆแบบนี้นะคะกับสีเบอร์รี่ใน Too Faced Chocolate Bar Palette สีเบอร์รี่เนี่ยคือสีที่คิมเรียกมันนะคะไม่ใช่ใน palette อะคือไอแผ่นพลาสติกที่แปะบอกชื่อสีอยู่ตรง palette อะคิมทิ้งมันไปแล้วไม่รู้ว่ามันคือสีชื่อสีว่าอะไรนะแต่สีมันออกแบบ น้ำตาลอมม่วงอมแดงดูแบบเหมือนลูกเบอร์รี่อ่ะคิมก็เลยเรียกมันว่าสีเบอร์รี่นะ เอามาเกลี่ยทับดินสออายไลเนอร์ที่เราลงไปเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะแล้วก็เกลี่ยให้มันมีความฟุ้งออกนะคะ เสร็จแล้วบริเวณหัวตานะคะใช้ครีม Eyeshadow Stick ของ Intuit อันเดิมที่เราใช้กับบริเวณเปลือกตาด้านบนเนี่ยค่ะ มา ลง เบาๆนะคะเน้นไฮไลท์หัวตา เบาๆมือนะคะเพราะว่าสีมันแบบว่า ชัดเจนแล้วก็แบบวิ้งสุดชีวิตมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Eyeshadow Stick อันนี้ เราใช้ไฮไลท์ของ The Balm Mary Luminizer นะคะมาลง บริเวณหัวตาทับเจ้า Eyeshadow Stick ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคิมมักจะชอบใช้ ครีม Eyeshadow เป็น base ก่อนสำหรับการไฮไลท์หัวตานะคะแล้วก็ค่อยมาลง Eyeshadow หรือไฮไลท์แบบฝุ่นตามทีหลังเพราะคิมมีความรู้สึกว่ากับบริเวณหัวตาเนี่ยคิมโดยเฉพาะคิมเนี่ยเป็นคนที่ระหว่างวันเนี่ยอาจจะมีน้ำตา แบบซึมบ่อยๆกับบริเวณหัวตาหรือหางตานะคะคิมว่าการที่ลง Eyeshadow แบบฝุ่นเปล่าๆเนี่ยมันทำให้ที่เราไฮไลท์หัวตาไว้เนี่ยลบเลือนได้ง่ายแล้วคิมก็เป็นคนที่ไม่ชอบแบบ touch up เติมสีตาระหว่างวันนะคะก็จะลงครีม Eyeshadow ไปก่อนเพื่อให้มันติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วดัดขนตาแล้วก็ปัด Mascara ค่ะ Mascara วันนี้นะคะใช้เป็นของ Maybelline Lash Sensational นะคะตัวใหม่คือแบบ เป็น Mascara ที่ ปลาบปลื้มแล้วก็โปรดปรานคิดว่าน่าจะต่อไปเรื่อยๆยาวนานนะคะเจ้าตัวนี้นะคะซื้อมาตุนไว้2อันเลยนะคะเพราะว่าคิมเนี่ยเป็นคนชอบ Mascara ที่แปรงเป็น ลักษณะซิลิโคนอยู่แล้ว เพราะคิมมีความรู้สึกว่ามันแยกขนตาเราได้ดีอะค่ะ ไม่ทำให้ขนตารวมจับตัวเป็นช่อเป็นช่อนะคะ ก็คือมันทำให้ขนตาเราเนี่ย แยกออกจากกันได้ดี ติดขนตาปลอมมานะคะ วันนี้ก็ใช้เป็นขนตาปลอมของบอกต่อนะคะ เบอร์ S4 เป็นขนตาที่แบบว่า เบอร์ใหญ่หนาสะพรึงมากนะคะ แต่แต่งติดออกมาแล้วก็ถือว่าโอเคอะค่ะ ไม่ได้แบบน่ากลัวจนเกินไปก็จะติดคู่นี้แหละเนาะนะคะเซตส่วนอื่นๆของใบหน้าก็ใช้แป้งฝุ่นของเบนไนเหมือนกันค่ะ แต่จะใช้กับแปรงเป็น Duo Fiber ของ Beauty Buffet นะคะ เพราะคิมมีความรู้สึกว่า แปรง Duo Fiber แบบเนี้ยมันให้แบบ layer ของการลงแป้งที่แบบ วางเบาอะค่ะ ไม่ให้มี แป้งเกาะอยู่บนผิวเนี่ยมากจนเกินไปนะคะ แค่เซตให้พวกรองพื้น ต่างๆเนี่ยมันอยู่ตัวแค่นั้น นะคะ bronzer วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ MAC Gimme Sun ค่ะ ก็ลงเน้น warm ผิวนะคะ ทั่วกรอบใบหน้านะคะทำให้หน้าดูมีมิติขึ้น แล้วก็ดู มีความ warm มากยิ่งขึ้นบรอนซ์มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ใช้แปรงของ e.l.f. นะคะ เป็น powder brush เป็น flat top kabuki แบบนี้นะคะ contour จมูกนะคะ ใช้เป็น matte bronzer ของ Too Faced Chocolate Soleil นะคะ สี medium deep นะคะ กับแปรง blending มา contour จมูก อย่างเบามือ Blush วันนี้นะคะก็จะใช้เป็นสีชมพูสดใส Pinky นะคะใน palette ของ BH Cosmetics นะคะ มาลงเน้นบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้กลมกลืนกับ bronzer ที่เราลงไปนะคะ ไฮไลท์วันนี้ก็ใช้อันเดียวกับที่เราใช้ไฮไลท์หัวตานี่แหละนะคะ The Balm Mary Luminizer นะคะ กับแปรง Setting Brush ของ Real Technique นะคะ มาลง เน้นบริเวณเหนือโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ สันปลายจมูกนิดหน่อยนะคะ จมูกไม่ลงเยอะนะ เดี๋ยวน่าจะดูแบบดูหน้ามัน และเพื่อเพิ่มให้ลุคมันดูแบบว่านุ่มนวลดูละมุนดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้ Hourglass นะคะ Ambient Lighting Powder นะคะ คิมใช้สี Dim Light ผสมกับสี Incandescent Light นะคะสองสีผสมกัน มาปัดวนทั่วใบหน้า ทับทุกอย่างบนใบหน้าที่เราทำไว้เลยค่ะ ก็จะเป็นการทำให้พวก bronzer พวก blush พวกไฮไลท์ทุกอย่างที่เราทำไว้เนี่ย มันดูกลมกลืนกันเข้าไปอีกนะคะ ลิปสติกวันนี้ขอมาสายหวานบ้างนะขอเป็นสีชมพูแบบน่ารักน่ารักสดใสนะคะ ใช้เป็นลิปสติกของ Cute Place นะคะ Color Fantasy นะคะ สี D7 ค่ะ เป็นสีชมพู มาทาลงไปบนริมฝีปากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้แปรง ลิปอันเนี้ยเนื้อจะค่อนข้างแบบ moist ชุ่มชื่นอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ gloss หรืออะไรเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Makeup Look นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะถูกอกถูกใจชื่นชอบกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ อยากให้คิมทำ look อะไรต่อๆไป หรือว่ามีอะไร request อยากให้คิมทำก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใน comment section ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย